ล่ะนี่
โอ้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
นี่โอเคไหม
ยืนได้กันนะครับโอเคทุกคนสบายนะ ทุกคนสบายใช่ไหม
คนสบายดีนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนนั่งสบายยืนสบายกันนะครับ โอเคนะ
ครับ
ทานข้าวหรือยังจ๊ะ ทานแล้วบางคนทานบางคนยังไม่ทานก็หาอะไรทานด้วยนะครับ หาอะไรทานด้วยนะ
หืม รอเธอไปกินด้วยอะอยากกินอะไรล่ะเย็นนี้
ชาบู
หมูกระทะ
หมูกระทะ
อ่ะแล้วแต่
ชาบูหมูกระทะ
อ่าอย่าลืมหาอะไรทานกันนะครับทุกคน
ครับเป็นไงบ้างครับทำอะไรกันมาบ้างช่วงนี้
ใช่ครับ
<laughs> เราให้ตอบทีละคนเราให้ตอบทีละคนแบบ
ก็ วันนี้โอ้โห
<laughs> อ่ะเราอัปเดตแล้วกันอัปเดตกันแล้วกันครับก็
อ่ะอัปเดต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 
เอาเริ่มที่
คุณก่อนเลย
โอเค ครับก็จริงๆช่วงนี้ผมใช้เวลา มีประโยชน์พอสมควรนะ
ยังไงยังไง
ผมวิ่ง บ้าง
อืม
แต่วันนั้นนะที่พี่อาร์มกับมาร์กบอกว่าผมไม่ไปอ่ะ
อืม
เพราะวันนั้นผมนอนไม่หลับจริงๆเรามาเล่าหนึ่งวันที่นอนไม่หลับเนี่ยมันทรมานมากทุกคนเพราะว่าตอนนั้นตีสี่แล้วครับตีสี่แล้วก็ยังไม่หลับตีห้ายังไม่หลับหกโมงเช้า
จริง ครับ
ยังไม่หลับ หกโมงเช้าก็เลยทักหาพี่อาร์มว่าพี่อาร์มยังไม่ได้นอนเลยอ่ะ ไม่ไปดีไหมหรือว่าไปวิ่งให้มันจบๆแล้วก็จะได้กลับมานอนพี่อาร์มก็บอกว่า เอาที่ไหวเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ๋อโอเคครับพี่อาร์มสรุปวันนั้นจบที่เก้าโมงเช้าเพิ่งจะนอนหลับทุกคน
อืม อื
โหดปะ
ม อืม ใช้บาร์ม
อ๋อใช่บามอ๋อคุณทำบามแล้วคุณไม่เอาให้ผม
อ๋อ เอาเอาให้เอาให้ทั้งชุดเลยเนี่ยอะ
เออใช่ครับนั่นแหละวันนั้นก็เลยไม่ได้ไปใช่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัดนัดกันไปวิ่งอีกคุณไปปะ
ครับ ใช่ ไม่ได้ไปครับคือ
ไม่เดี๋ยวนัดไงหมายถึงว่าเดี๋ยวนัดเดี๋ยวนัดเออรอบหน้ารอบหน้า
อ๋ออ๋อรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าไปครับแต่ว่ารอบนั้นผมก็ไม่ได้ไปเพราะว่าผมตื่นมาครับแล้วก็ ไม่ไหวว่ะ ใจเรามันไม่เป็นของเราอีกต่อไป หมายถึงว่าใจเรามันไปวิ่งไม่ไหว
อืม
แต่ว่าเราก็ นัดกันไปแล้วไงถ้าเราจะไม่ไปคนเดียวมันก็ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวไอ้มาร์คล้อเสียหมาหมด ใช่ ผมก็เลย แกล้งดูโทรศัพท์ก่อนอ๋ออันนี้บอกมันดีว่าน่าจะไม่ไปไม่ไหว
ครับ
ไม่เป็นไรเพื่อนถ้าไม่ไหวก็พักเดี๋ยวผมพักเป็นเพื่อน
รักเพื่อน
เออ
เออซาบซึ้งว่ะ
วันนั้นถ้าคุณถ้าผมโผล่ไปคนเดียวมันก็ยังไงไง
ใช่แล้ววันนั้นคุณบอกว่าจะตื่นไปวิ่งเสร็จแล้วสิบเอ็ดสิบโมงสิบโมงคุณจะไปฟิตเนสต่อ
ใช่
สรุปวันนั้นคือ
ผมตื่นสามโมง <laughs> แล้วผมก็
ไม่ได้ไปเลย
พักผ่อนทั้งวันเลยใช่ครับ
ครับก็นั่นแหละครับก็ช่วงนี้ก็จะใช้เวลาอย่างนี้แล้วก็เอ่ออย่างที่ผมภูมิใจมากคือเกมครับ อาร์ โอ วี ครับผมขึ้นคอนสิบดาวแล้วครับทุกคนไม่รู้ว่ามีใครเล่นไหม ขอเอิดหน่อยขอเอิดหน่อยคือผมอะผมอะเพิ่งกลับมาเล่นหลังจากไม่ไม่ได้เล่นนานมากๆแล้ว
เออ เมื่อก่อนข้าวตังนี่ตัวตึงนะครับ
ผมระดับอำเภอนะ
อืม
ผมระดับอำเภอนะเม็ดฟ้าแต่ก่อนผมแต่ก่อนแต่ก่อนมันจะไม่มีเม็ดเขาเรียกว่าอะไรเม็ดส้มเม็ดเขียวอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมเพิ่งกลับมาเล่นอะไรเงี้ยครับแต่ก่อนมันจะมีอำมีอำเภอมีจังหวัด
ว่าไป เป็นจังอา ครับ อ่า
มีภาคผมอยู่ภาค
อ่า อ่า
ผมได้ภาคระดับภาคนะภาคเหนือภาคเหนือ
เก่งจริงๆเลยพ่อ
ผมภาคเหนือดาซี่นะผมอะ
ครับแต่แต่ข้าวตังเล่นเล่นมานานแล้วครับใช่
เก่งปะล่ะ ครับใช่เพิ่งกลับมาเล่นแล้วก็มีคู่แข่งครับในรายชื่อเพื่อนจะมีคนหนึ่งมาร์คพาคินไล่ๆกันมาตอนนี้เจ้ามาร์คสิบสามดาวแล้วคือไม่ได้เล่นด้วยกันนะแต่เห็นแบบแต่เห็นว่าเขาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
มา ใช่ ถ้าเขาดาวขึ้นเรายอมไม่ได้
ยอมไม่ได้เราต้องขึ้นไปอีก
ใช่ ส่วนเกมวาโลผมคุณก็ทิ้งไปเลยผมสมัครตัวใหม่มาเล่นกับคุณเลยนะเว้ย
เออ
ผมแบบโอเคถ้าแรงมันต่างกันมากเนี่ย
เออ
ผมก็ไม่เล่นตัวผมก็ได้
คุณก็ชวนมาสิ
แหมผมชวนคุณก็โอ้โห
ตีป้อมอยู่ผมตีป้อมอยู่เฮ้ยผมตีป้อมครับ
มีวันหนึ่งครับผมสมัครตัวใหม่มาตั้งใจจะเล่นกับเขาเลยเขาแม่งนั่งเล่นอยู่ประมาณสกอร์เท่าไหร่ไม่รู้ก็ครึ่งครึ่งกลางๆเกมครับผมก็ทักไปหาเขาจบต่อไหมเดี๋ยวเล่นด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเล่นไม่ตอบนั่งรอผมนั่งรอจนเกมจบนะประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะกูนอนแล้วเพื่อนกูว่ากูง่วง
โอ้โอ
โถผมมันนั่งรออ่ะคุณผมมันก็คนเก่าๆไง
อ่ะเดี๋ยวเราไปเตะบอลกระชับความสัมพันธ์กันดีกว่า
ล่าสุดเปรมไม่นัดสักทีครับเปรมเหรอเปรมไม่นัดสักทีเนี่ยล่าสุดผมก็เลยไปเล่นบาสแล้วเนี่ย
เออ อาจจะยังว่างไม่ตรงกันไง
ใช่ครับ
ครับผมก็รออยู่รออยู่รออยู่เตะบอลด้วยกัน
เออ
ครับแล้วเดี๋ยวเล่นเกมไงเล่นเกมด้วยแต่ไม่ผมช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นวาโลเลยจริง
เอ่อถ้าวิ่งไม่แน่ใจครับแต่ว่าเตะบอลมันมีอาคาร
ๆอืมใช่แต่ช่วงนี้มันหน้าฝนไงไปวิ่งมันก็แบบต้องเช็คดีๆเนาะ
ใช่
<laughs> เช็คดี
วันฝนตกเหรอครับ
ๆวันฝนตกวันนั้นเรา
นัดกันหกโมงเย็น
วิ่งกันได้ประมาณสิบนาทีครับประมาณครึ่งสวนมั้งตอนนั้นนะครับครึ่งสวนประมาณครึ่งสวนเล็กนะใช่ครับ <laughs> ครึ่งสวนเล็กแล้วก็ฝนก็ตกลงมาหาใหญ่มาก
ครับ
ตกลงมาตกลงมาเราก็ต้อง
หาใหญ่
เขาเรียกว่าหาใหญ่ใช่ไหมเขาเรียกว่าใช่ไหมเขาใช้คำนี้กันใช่ไหมฮะแก่มากใครบอกว่าแก่แก่มากเหรอ ใช่ครับแล้วนั่นแหละเราก็ต้องวิ่งวิ่งวิ่งหาที่หลบกัน
พี่อาร์มวิ่งเร็วมาก ส่วนคนที่ไม่ไหวเลย มาร์คพาคิน
ดีกรีนักแบดทีมชาติ
นักกีฬาแบดทีมชาติ เยาวชน ไม่รู้เยาวชนไหมแต่ทีมชาติ
เออ
วิ่งวิ่งไปออดแอดออดแอดไป
ไม่แต่เข้าใจได้เพราะวิ่งอย่างเงี้ยมันมันเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเราไม่ได้วิ่งบ่อยๆมันหอบมากเลยนะทุกคนแล้วผมก็หอบเหมือนกัน
จริงครับ
อืม
แต่คุณได้เปรียบไงคุณไปมารอบสองรอบแล้วไง
เออแต่ผมก็วิ่งวิ่งเดินเดินนะ <laughs> ผมก็วิ่งวิ่งเดินเดินนะไม่ได้วิ่งตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับนั่นแหละเราต้องหาที่วิ่งกันแล้วก็คุยกันว่ารอฝนหยุดตกดีไหมประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับผ่านไปก็ยังไม่หยุดประมาณครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่หยุดก็เลยคุยกันว่าอ่ะงั้นเราวิ่งกลับรถกันวิ่งกลับรถกันเพื่อไปกินปิ้งย่าง
อืม ใช่ เป็นวันที่วิ่งไม่ถึงสิบห้านาที แต่กินกินแซ่บเลยครับ อร่อยมาก
สามชั้นย่าง
เออ
ไส้ย่าง
อืม
อะไรอะ
รามยอน
รามยอนเออ
เอ่อต็อกบกกีอ่ะ
โอเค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 
เออบกกีอ่ะ
โอ้ยหิวเลยอ่ะ
อยากกินอะไรล่ะ
หิวเลยอ่า
ไม่ใช่หรอกคุณค้างค่าสนามผมอยู่ไงครึ่งหนึ่งอ่ะที่จะหารอ่ะ
<laughs> อ๋อจะให้ไปเลี้ยงข้าวจะให้ไปเลี้ยงข้าวแต่พูดเป็นเล่นพี่ดอนเขาปิดสนามบาสให้เปิดเล่นนะอะไรนะครับ
อืม
เลี้ยงข้าวพี่ยังเนี่ยเดี๋ยวใช่
ยังเลยครับต้องเดี๋ยวรอพี่อาร์มกลับมาอยู่ครับ ใช่กลับกลับมาแล้วด้วยเหรอ
กลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไว้ก่อนแล้วกันพี่อาร์ม
กลับมาแล้วกลับมาแล้วครับผมก็นั่นแหละครับวันนี้ช่วงนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นการบินไปแฟนมีตนะทุกคนครับผมแล้วก็พออย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าหลังจบจากแฟนมีตครับเราก็จะเริ่มกระบวนการถ่ายซีรีส์กัน
ใช่ ใช่ครับ
นะจ๊ะก็คาดว่าหวังว่า
ล่าสุดผู้กำกับทักมาแล้วนะครับ ทักไลน์มาครับ สวัสดีครับเฟิร์ส
สวัสดีครับข้าวตัง
พี่อู๋นะครับ
ใช่เหมือนกันเลย
เฟิร์สเขาตังก็เลยตอบกลับไปว่า สวัสดีครับพี่อู๋
สวัสดีครับพี่อู๋
ว่าไงครับ สามวันแล้วครับตอนเนี้ย
พี่อู๋ไม่ตอบ พี่อู๋ไม่ตอบ
ไม่อ่านด้วย
อ่ะแสดงว่าอาจจะไม่มีอะไรมีไม่ได้มีอะไรเร่งด่วน
อ่า ใช่
แค่แค่ทักมาแบบเอ้ยอันนี้ไลน์ไลน์พี่นะนี่ไลน์พี่นะอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆครับก็นั่นแหละครับหลังจากเอ่อบินกันเราก็จะไปเริ่มกระบวนการซีรีส์กันครับก็
ครับ ทักมาแบบอ๋ออยู่ตรงนี้นะอ่าใช่ ใช่ ใช่ครับเดือนหน้าเหมือนจะทั้งเดือนเลยครับที่จะเป็นทริปบิน
ครับผมก็จะไม่ลืมพก Flowfix ไปนะครับไม่แน่ใจ
ครับลูกค้าอยู่ไหมครับ
ครับผมก็นั่นแหละครับก็
ครับ
น่าจะสนุกครับน่าจะไม่เหงาเพราะมีทั้งทั้งทั้งจุงกระดังใช่ฮะก็
ใช่มีจุงดังด้วย
วันนี้ผมเขินแล้วผมร้องเพลงผมผิดอ่ะ ผมเข้าผิดอ่ะ
เพลงผมคุณก็ร้องผิดเหมือนกันแหละ
ทุกคนผมมีปัญหาเรื่องการจำเนื้อเพลงจริงนะ
ไม่เป็นไรฟิล
มีแนะนำไหมมีอะไรแนะนำไหมแบบน้ำมันตับปลาช่วยไหม
โฟฟิกช่วยได้คุณ
Flowfix ช่วยได้ ก็ใช่ใช่ครับ Flowfix ช่วยได้
เฟิร์สก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันครับ
เฟิร์สช่วยได้
เฟิร์สคุยกับเขาตามก่อนขึ้นว่า คุณอยากร้องท่อนไหน เดี๋ยวผมร้องอีกท่อนหนึ่งสลับสลับกันสรุปตะกี้ขึ้นมาร้องสองเพลง ใครอยากร้องท่อนไหนก็ร้อง
ไม่มีเลย <laughs> ที่นัดไว้ไม่มีเลย
อืม ไม่มีเลยครับ
<laughs> ครับผมก็นั่นแหละครับทุกคนสบายดีนะช่วงนี้โอเคนะครับ ฮะโอเคนะสบายดีนะ
โอเคนะ คิดถึ
คิดถึง
ง
คิดถึงเหมือนกัน
ผมมีปัญหาชาวครับมาจะเสนอถาม
อ่า
คือคุยกับเขาตามว่า เอ๊ะจะทำช่องบอดแคสต์กัน แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าตั้งแต่นานมากแล้วครับตั้งแต่วันกินข้าวกันเมื่อสักพักใหญ่ๆแล้วครับ
ครับ
หาชื่อช่องไม่ได้สักทีหนึ่งก็เลยยังไม่ได้เปิดครับ ไม่ได้ดิบางเธอบางคนก็ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนไง
อ่า ก็ใช่แต่ว่าช่องอ่ะคุณเป็นคนทำก็ First and Friend ไง
เอาเหรอ
ใช่ไหม
แล้วคนที่เข้ามาเป็นเพื่อนเราหมดเลยเหรอ
ผมว่ามันก็ต้องมันก็ต้อง แล้วแต่คนว่ะคุณ เออ
ฮะ
ถ้าไม่อยากได้ friend
คือบางคนก็ยังไม่ได้อยากเป็นแฟนไง บางคนก็อยากเป็นแม่
เออ อ่า First and Family
เออ
อ่า ก็ครอบคลุม
ครอบคลุมแต่ว่าวันนั้นผมส่อง
ครอบคลุมครอบคลุม
X
อ่า
ผมเจอชื่อหนึ่ง กระแทกใจผมมาก
คือ
อะไรอะส้มเอ่อส้มส้มตื่น FirstKhaotung หรือส้มส้มตื่นหรือยัง แม่ดุแล้วอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อะไรอ่ะ
เอ่อแป๊บนึงนะครับผมลืม ส้มส้มอ๋อ FirstKhaotung ตื่นหรือยัง แม่ส้มดุแล้วลูก
ชื่อ account เหรอ
ชื่อช่อง
ชื่อเขาเรียกว่า community เหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ไหม
เก่งวะ
หรอมันยาวไปเหรอครับมีมีชื่อมาเสนอไหมถ้าทุกคนมีชื่อมาเสนอแล้วเรา select ชื่อไหน เดี๋ยวเราจะตั้งบอดแคสต์มีชื่อไหมมีชื่อไหมอะเอาเลยเอาเลยชื่อคุณอะ
ฮะ ยากอ่ะ
จริงวันนั้นนั่งกินข้าวกันเป็น topic เลยนะครับว่า
ใช่ใช่แล้ว ผมจำผมจำไม่ได้ว่าผมพูดชื่ออะไรไปบ้างอะ ฮะ
คุณพูดว่ามี First and Friends อยู่ในชื่ออีกอันหนึ่งแล้วก็
อุ้ยนึกไม่ออกอะเดี๋ยวนึกออกก็จะมาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวนึกออกแล้วเดี๋ยวมาบอกครับ หรือว่าถ้าใครมีชื่อที่มันน่าสนใจ
จะบอก ครับ
เดี๋ยวเราจะอ่านแล้วก็จิ้มมาตั้งโอเคไหมครับ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนนะครับทุกคน ขอใช้เวลาในการหมักมันไว้ก่อนว่าแบบจะตั้งเป็นชื่ออะไรดีครับหืมนานแค่ไหนเหรอครับ อะไรที่มันใช่อะครับ วันหนึ่งมันจะใช่เองครับหมายถึงชื่อนะ อันนี้คิดอยู่เหรอ
อ่า
ยืนคิดอยู่เหรอ
เปล่า
เอา
ไม่มีอะไรเลยครับผมนั่นแหละครับทุกคนก็คิดถึงเหมือนกันครับคิดถึงนะไม่ได้เจอกันเอ้ยเราพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่ใช่คิดถึงคิดถึงจริงๆครับผมก็หลังจากนี้ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันบ่อยๆครับผมก็ฝากยังไงก็ฝากงานหน้าๆงานต่อๆไปด้วยแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่อง
ใช่ ครับ จะได้เจอกัน ใช่
Cat for Cash ด้วยนะครับ
ครับ
ไปรักด้วยแมวเลี้ยงครับผม
ไปรักด้วยแมวเลี้ยง ใช่ครับ
อุ้ยยูสุมุมุ
อ่า
อะไรนะถังแก๊สเหรอเขาเรียกอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ยเอ้ยใครล้อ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 น้องถังแก๊สครับ
อ๋อ อย่านะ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 โอ่งมังกรไม่ได้นะ
อย่านะ โอ้โห
ไม่เอานะเออหมายูสุมุกำหมัดแล้วนะเลี้ยงดีนะ
กำหมัดแล้วเพื่อน เออ
เออไอ้นุชไอ้มนุษย์ไง
นี่มันมันมีมันมีนี่มันมีตอนแรกตอนแรกให้เป็นเพื่อนกันเลย เฮ้ยเพื่อน นี่ตอนแรกตอนแรก category เพื่อนเพื่อนกันเลย เอะยังไม่เอาดีกว่าสักพักหนึ่งไอ้นุช
ไอ้นุช
ไอ้นุชไอ้มนุษย์อ่า
เออไอ้มนุษย์น่าสนใจนี่น่าสนใจ
แต่วันที่เจอ ผมก็เรียกเขาลูกอยู่ดี
เออก็น่าเอ็นดูไงเขาก็น่าเอ็นดูอ่ะ
ใช่ เดี๋ยว
ก็น่ารักผมว่าไอ้ไอ้นุชก็น่ารักดีนะเพราะน้องเป็นแมวอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวรอน้องโตอีกหน่อยหนึ่งก่อนครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวพอน้องเริ่มพูดได้เนี่ย
อยากอีกแล้ว
เดี๋ยวน้องมีอายุมากขึ้น วันที่น้องเริ่มพูดได้เป็นคำเนี่ย เดี๋ยวเราถามน้องว่าน้องอยากเรียกว่าอะไร
เออ
ถามความสมัครใจน้องดีกว่า
ครับ ครับผมอยากอีกแกเราก็นึกว่าเซ็นทรัลเวิลด์จะตัวใหญ่กว่า ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ล้อเลียนนะไม่ได้ล้อเลียนเซ็นทรัลเวิลด์นะแต่ว่าคุยกับนี่แหละพี่เอิร์ธกับมิกนั่นแหละก็นั่งคุยกันขำๆว่าออกมาจะเป็นไงนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็นั่นแหละครับสรุปก็คือ
เออ ใช่ใครอื่นเลย
ไอ้มุกจ้าครับผมก็น่ารักน่ารักเขาเรียกว่าหมายถึงว่าโอบได้ทั้งตัวไม่มิดด้วย
ครับ ไม่นิดเหรอ หรือเราเริ่มคุมอาหาร
ใช่ สูตร diet ถูกไหมกิน Flowfix เก่งมาก
อ่าอ่าอ่าวันหน้าที่น้องโตขึ้นน้องอาจจะ ผอมลง ลีนขึ้นวันหน้าที่น้องโตขึ้นน้องอาจจะลีนขึ้นตามช่วงอายุก็ได้ครับคือ
อะไร ใช่
ตอนเด็กๆทุกคนเคยเห็นป่าว่าแบบเราอาจจะจ้ำม่ำ อ่า ไม่ชอบเราตอนเด็กมาชอบเราตอนโตไม่ได้แล้วนะอ่า
อ่า
วันหนึ่งมันอาจจะมีขึ้นมาก็ได้
ไม่ทันนะ
มี เออ ไม่ชอบเราตอนนั้นมาชอบเราตอนนี้ไม่ได้นะเธอ
เออ ชอบมานานแล้ว
เออ
เออไม่ไม่ไม่มีคนพูดมีคนพูด
อ๋อ ครับ
แก โอเคครับ
ครับ ใช่ครับครับครับหืม ลูกเรามีเพื่อนยังอ่ะด้วย
ใจดีไง ใจดีเพราะว่าจะไปแทะแทะใจดีอยู่
ใจดี
ยังไม่มี
จริงๆเราสนิทกับฟอร์ดบุ๊ก
ครับ
แต่เห็นโทมัสฟอกแล้ว
แต่ผมเจอโอเชียนผมชอบแหย่โอเชียนนะผมพูดจริง
ใช่
ผมพูดจริงผมชอบผมชอบแบบเนี้ย
หล่อโทมัสฟอกที่ใส่มันบุ๊กเหรอ ไอ้มูลูกอย่าไปยุ่งนะ
อ๋อ ไม่ใส่หู
พูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่น
น่ารักมากชอบ
ใช่
อ๋อชอบหย่อแหย่เชียนจะเรียกเชียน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  แล้วเชียนก็จะตาม ใช่
มีความเป็น
สนุกดีสนุกดี
feel ใช่ก็เดี๋ยวรอวันครับรอวันอาจจะมีวันที่เราได้พาน้องๆมาเจอทุกคนด้วยกันครับก็ฝากติดตามครับงานพวกเราสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์อีเวนต์หรือแฟนมีตต่างๆนะครับก็ยังไงฝากด้วยนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ
วันนี้วันนี้นะครับผมไม่ได้มาหาเสียงแต่อย่างใด ผมมาหาความรักครับ อ่ะหลอกเล่น ผมผมเฟิร์สนะครับคุณพี่ผมเฟิร์สครับแล้วก็นี่ข้าวตังครับพี่ ครับ ถ้าพี่ยังไม่รู้จักชื่อจริงเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้แฟนๆช่วยเอาไอจีให้พี่ๆนะครับ ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
เก่งมากเก่งอ่ะ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมทุกคนนะครับก็กลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็หาอะไรทานกันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ใช่ครับก็ แม่แม่พี่พี่ลูกๆแฟนแฟน แฟนจ๋า หลานหลาน มัมหมามัมหมี
เออแม่ครับแม่ แม่ครับรวมรวมรวมๆแล้วเป็นแม่
ครับ รวมๆแล้วเป็น
แม่
ครับก็เดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับอย่าลืมพักผ่อนหาอะไรทานครับ
ครับ ขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ครับผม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 ัครับอ๋อถ่ายรูปครับทุกคนเอ้ยอย่าเพิ่งกลับครับทุกคนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
บ ขอถ้า สามมุมเหรอครับ ต้องมีสามหลุมด้วยไง
เอ่อ
สองหลุมได้แค่สองมุมนะ
เฮ้ย วิดีโอนะครับ
วิดีโอนะครับวิดีโอนะเขาถ่ายวิดีโอนะครับ
ป๊าบป๊าบ เออเพื่อน
ขอบคุณนะ
นะคร
thank you คัรับ
บ thank you ครับ thank you อ่ะชั้นสองด้วยนะชั้นสองชั้นสอง โอ้ โหถ้าแท็กขนาดนี้แล้วก็ AirDrop แหมเวลาไป มันจะชอบมีคนส่ง AirDrop มาคุณ
ฮะ
มันชอบมีคนส่ง AirDrop มา
ตามที่สาธารณะเงี้ยเหรอ
ใช่ตามที่สาธารณะ
บางทีเขากดผิดไง
ชอบมีคนส่ง AirDrop มาเป็นรูปน่ารักจัง
ผมส่งผมส่งผมส่ง
โอเคโอเคโอเค ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
มันเจ็บคอเขานั่ง